มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนชุดพิธีการการเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ปารีสค่ะทุกคน วันนี้ขอมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นไวรัลเป็นกระแสเป็นดราม่ามากๆ คือมันมีภาพเปิดเผยออกมานะคะ เป็นภาพชุดพิธีการที่นักกีฬาที่ได้ไปเข้าร่วมกีฬาโอลิมปิกของประเทศไทยเนี่ยจะเดินออกสู่สายตาชาวโลกนะคะ แบบทุกคนนึกออกปะเดิน bye bye อ่ะbye bye ในสนามในพิธีเปิดใหญ่ ๆ แล้วก็ทุกคนก็จะสวมชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศเนี่ยออกมาสู่สายตาชาวโลกวิธีนี้แหละ เพราะเมื่อวานเนี่ยหลังจากภาพที่ปอป้อนะคะทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยเนี่ยนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยได้สวมชุดไทยประยุกต์ตกแต่งลายผ้าไทยสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินสลับกับขาวที่มีการเล่นลวดลายดีไซน์ในช่วงคอปกด้วย แล้วก็ช่วงแนวกระดุมเสื้อแล้วก็ช่วงแขนด้วย มันก็หลายคนก็บอกว่ามันก็เป็นแสดงออกถึงความเป็นไทยชัดเจนอย่างมาก ซึ่งเป็นชุดนักกีฬาไทยที่เราจะสวมใส่ในงานพิธีเปิดโอลิมปิก 2024 ปารีสเกมนี้ ที่จริงมันไม่ได้ออกมาแค่ชุดพิธีการนะ มันออกมาทั้งชุดวอร์มชุดลำลองต่างๆ นานาที่นักกีฬาของไทยที่ได้ไปเข้าร่วมโอลิมปิกเนี่ยได้ใส่กันออกมาในทุกชุดเลย แต่ชุดที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือชุดพิธีการที่เราจะใช้เดินในพิธีเปิดโอลิมปิกเกม ชาวโซเชียลนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆเกี่ยวกับชุดนี้ ที่มีทั้งเสียงชื่นชมด้วยแล้วก็ เสียงแบบวิพากษ์วิจารณ์ด้วย เสียงชื่นชมก็ชื่นชมไปในแนวทางที่มันก็สื่อถึงความเป็นไทยดีนะ ส่วนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็มองว่าดีไซน์เนี้ยมันไม่ทันสมัยเหมือนกับอีกหลายชาติ ถ้าเรามองอีกหลายชาตินะ ถ้าแอดมองนะ ก็เรียกได้ว่ามันก็สื่อถึงเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศแหละทุกคน คือเรามองในชาติเขาอะนะคะ เราก็อาจจะเราไม่ได้เคยเห็นชุดของเขาเลย เราก็มองว่าสวย เขามองในชุดของชาติเรา แอดว่าเขาก็มองว่าชุดของเราก็สวยนะคะ ล่าสุดนายกเศรษฐาทวีสินค่ะ ก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องชุดพิธีการของโอลิมปิกนี้เลยนะคะว่าการที่จะบอกว่าเสื้อคนนั้นเอาหรือว่าไม่ทันสมัย เสื้อคนโน้นคนนี้เอาไม่ทันสมัยเนี่ย มันแล้วแต่สายตาคนนะ คุณอาจจะบอกว่าเสื้อผมสวย อีกคนนึงอาจจะบอกว่าเสื้อของผมไม่สวยก็ได้ ทั้งนี้ต้องให้เกียรติเรื่องการออกแบบ ให้เกียรติคนออกแบบด้วย มันคือเรื่องเล็กน้อย นี่คือนายกพูดนะคะ แต่คนไทยเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ย นายก มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ มันสำคัญมากนะ เพราะเวทีระดับโลกแบบเนี้ย นักกีฬาไทยก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ที่จะได้ไปทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกเกม ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการแข่งขันกีฬาเนี่ย มันเป็นการที่แต่ละประเทศเนี่ยไปบอกว่า เฮ้ย ประเทศเนี้ยแต่ละคนที่มาเนี่ยเก่งนะเว้ย ประเทศไทยเราเนี่ยคนที่ไปโอลิมปิกเนี่ยเก่งนะ คือทุกอย่างมันไปสู่สายตาชาวโลกหมดเลยดังนั้น แฟนๆไทยบอกมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ เรื่องเสื้อผ้าที่ไปสู่สายตาชาวโลกเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะ อยากให้นายกพิจารณาใหม่ และตอนนี้คณะกรรมการโอลิมปิกไทยได้พิจารณาชุดพิธีเปิดโอลิมปิก กำลังพิจารณาอยู่นะคะพิจารณาอยู่ว่าเอาไงดี มันมีดราม่ามีกระแสแบบนี้จะใช้ชุดวอร์ม ไปเดินแทนดีไหมแล้วชุดทางการก็เก็บไว้ในแบบในทางการอื่นพบปะผู้ใหญ่ในรูปแบบอื่นๆดีไหมก็ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ไม่ได้แบบละเลยไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้แบบ ไม่ฟังเสียงประชาชนก็คือฟังนะคะคณะกรรมการโอลิมปิกกำลังพิจารณาอยู่และผลสรุปตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า ชุดเนี่ยจะเปลี่ยนไหมหรือจะไม่เปลี่ยนอย่างที่แอดบอกทุกคนชุดอ่ะมันไม่ได้ออกมาแค่ชุดทางการมันออกมาทั้งชุดวอร์มชุดลำลองต่างๆคือสวยนะสวยเลยชุดอื่นๆก็สวยเอาตรงชุดนี้ก็สวยทุกคนแต่แค่สื่อก็โซเชียลอาจจะออกเป็นสองแง่แหละว่าชุดนี้อาจจะไม่เหมาะในพิธีการเดินนะพิธีเปิดอาจจะไม่สวยนะเนี่ยอย่างเสื้อแจ็คเก็ตการแข่งขันกีฬาเนี่ยเป็นเสื้อที่แบบสวยมากคือพิมพ์ลวดลายไทยประยุกต์จากมรดกบ้านเชียงคือสวยมากอะทุกคนอย่างชุดวอร์มสีน้ำเงินย้อมครามเป็นแบบสวยจริงๆก็เนี่ยแหละมีเดี๋ยวคนบอกว่าจะต้องใช้ชุดไหนไปเดินเปิดตัวนักกีฬาไทยดีก็อยู่ที่คณะกรรมการโอลิมปิกของไทยแล้วค่ะว่าจะพิจารณายังไงว่าจะใช้ชุดเดิมที่แฟนๆมองว่าโอ้โหเป็นชุดแบบชุดสอสอหรือเปล่าเอาไปใช้เดินเนี่ยอะไรหรือเปล่าลองเปลี่ยนเป็นชุดวอร์มเดินไหมหรือเป็นชุดอื่นเดินไหมรอลุ้นกันอีกทีค่ะทุกคนโอลิมปิกเกมเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะทุกคนคือพิธีเปิดโอลิมปิกเกมจะเริ่มพิธีเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนๆไทยได้ดูกันเลยเพราะว่าแอดก็ดูทุกปีเหมือนกันรู้สึกว่าตะลึงรู้สึกว่าอยากดูทุกครั้งที่นักกีฬาไทยเนี่ยได้ออกเดินออกมาแล้วพูดไทยแลนด์แล้วก็เดินออกมา bye bye ทุกคนแล้วก็มาดูชุดซิว่าแบบอู้แต่ละปีจะเป็นอย่างไรนะคะก็นั่นแหละค่ะอ่ะรอดูว่าชุด จะเป็นอย่างไรนะคะเหรียญโอลิมปิกปีนี้ก็สวยจริงๆ detail เหรียญสวยมากและขอพูดตบท้ายนะคะชุดสวยแบบนี้มีจำหน่ายที่แกรนด์สปอร์ตเรียบร้อยแล้วทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น แอปส้มแอปน้ำเงินแอปดำมีหมดรวมไปถึงแกรนด์สปอร์ตช็อปออนไลน์มีหมดรวมไปถึงหน้าสาขาของ สาขาที่มีอยู่ตามห้างตามสถานที่ที่เป็นสาขาของเขานะคะมีหมดขอบอกว่า สวยมากชุดวอร์มสวยมากเสื้อ tracksuit ก็สวยมากโอ้โหต้องจัดแล้วแหละคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นกระแสสองฝักสองฝ่ายของชุดพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกเกมที่ นักกีฬาไทยจะต้องเดินออกสู่สายตาชาวโลกเนี่ยที่แฟนๆบอกโหเป็นชุดสอสอหรือเปล่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกก็สวยแล้วนะก็มีทั้งความเป็นไทยทุกอย่างมันก็ชัดเจนนะคิดเห็นอย่างไรบ้างเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะอยู่ที่คณะกรรมการโอลิมปิกไทยพิจารณาอยู่นะว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยที่ไปลุยโอลิมปิกเกมที่ปารีสปี 2024 นี้ด้วยค่ะทุกคนนับถอยหลังกันแล้ว